สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอต้อนรับสู่เกม เอซีอี
เอ ซีอีมั้ง <laughs>
เกือบพูด Minecraft นะครับ เป็นเกมที่พวกเราบอกใน Skyblock ใช่ไหมฮะ
ครับว่ามันออกคล้ายแมคคาร์นะแต่มันไล่ยิงกันอ้ออ่ะ
ใช่พี่คล้าย Minecraft ตรงที่เราสามารถวางบล็อกได้เหมือนกัน
ก็ เกมนี้เป็นเกมของเซิร์ฟนอกนะเป็นเกมเซิร์ฟนอกแล้วคนรู้จักน้อยมาก
ได้เหมือนกัน ใช่ ใช่ครับ
แล้วมันก็มันมากด้วยนะ
ก็อาจจะเล่นกระตุกบ้าง lag บ้าง เพราะว่ามันเป็นของเซิร์ฟนอก ถูกไหมครับ
ครับแต่ผมกระตุกผมไม่ปาระเบิดอยู่ได้อี
เอา
นะ
ลุย เป็นเกมแนวยิงเราอาจจะกาก เราอาจจะกากนะฮะ ไม่ต้องอ่านหรอกเนาะ
ครับก็แค่มาเล่นให้ดูเฉยๆว่ามันหนุกเชี่ยงไรนะ
ใช่นะครับ คิวหนึ่งแล้วครับ
ให้คุณเอ็มเขาเล่นนะครับเพราะให้คุณเอ็มเขาเล่นโชว์เป็นส่วนใหญ่นะ เพราะคุณกายนี่มัน
ของคุณกายนี่มันกระตุก อ่า แล้วมันจะมี
กระตุก
unit นี่นะฮะ ที่เห็นอย่างนี้ คือเป็น unit นี่เก็บแล้วก็รีบวิ่งเข้าฐานตัวเองนะฮะ มันก็จะได้คะแนนสิบคะแนน ใช่ไหมครับ
ครับผมมันเป็นคล้ายๆก็เนี่ยกดแท็บดู
คุณกายนำทางไปเลย
เนี่ยไอ้แปดต่อสิบนี่ก็คือทีมเขียวเอา unit เข้าฐานไปแล้วแปดครั้งนะครับ
ใช่ แล้วทำไมคุณไม่บู๊ล่ะ
แล้วเราต้องไปขโมย unit ของทีมอื่นเข้านะ
ใช่ฮะ ดูนะฮะ ขึ้น และคิวจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบ มองฝั่งเขียว
ครับ
นั่นนะฮะ สิบสองคนแล้วผม
โอเค
ทั้งทั้งยิ่งมีแค่สอง แล้วคุณกาย
ก็ จะส่งลิงก์เว็บไปใต้ description นะ
ใช่ครับ
ถ้าโดนเห็นผมโดน headshot นี้ไม่ต้องกลัวนะเพราะผมกระตุกจริงๆ
กระตุกเป็นว่าเล่น เขาเรียกว่าตุกกระตุก
อ่ะสกายเนี่ยมันกระตุกจริงๆนะผมยอมรับเลย
เขาเรียกว่ากระตุกกันเป็นธรรมชาติ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เอื้อกาย
อุ๊ย
อ้าว เนี่ยแหละครับข้อเสียของเกมนี้คือเล่นๆอาจจะตัดอารมณ์ของคุณทิ้งไปได้
ใช่ฮะ แม่นแล้ว อย่างนี้ก็คือรีคะแนนใหม่สิบสิบ
ครับอาจจะเปลี่ยนด่านใหม่ด้วยแต่ไม่เปลี่ยน
สิบ ใช่ครับ มองฝั่งซ้ายมันจะนับวิ แต่อันนี้ไม่เปลี่ยนนะฮะ โอ้โอ้แหลก
พองพองเป็นเวทัลแลนด์เนี่ย
แลมโบ โอ้ เห็นได้ชัดนะครับว่ามันแหลก เพราะว่ามันเซิร์ฟนอก
นะ
มันก็อยู่ที่เซิร์ฟเขา
แต่ก็
โอ้แหลกจนงงนะครับ
นี่คุณกายคิว
เออ
<laughs> ตบมือเร็วคุณกายคิวได้
ใครปล่อยให้คิววะ
นะครับ เอ็ม เอ เอ็ม เอ คุณกายเนี่ย
โอ้ ล่วง โอ้ล่วง เกิดมาล่วง ได้ไงอ่ะ โอ้
ก็คือถ้าเกิดสมมุติพวกผมเนี่ยไม่ได้ on Skype เออก็ ทักมัน Skype ก็ได้เออบอกพี่เล่นด้วยกันไหมเอออะไรอย่างนี้ได้ได้ได้นะ
ได้ครับ
แต่ก็ ก็ขอให้ เดี๋ยวก็นักเจอในเกมเดี๋ยวพวกผมก็ออก Skype นะเพราะมันแดกสเปกมากจริงๆ
แน่นอน
เนี่ยผมก็ผมเล่นไม่สบายเพราะ Skype เนี่ยปกติผมก็เล่นลื่นนะเกมเนี้ย
ลื่นลื่น เกมนี้เล่นลื่น แต่เกิดเล่นกับสกายแล้วจะเป็นยังไงครับ
กระตุกนะ
ก็ต้องรอคอมใหม่นะฮะ
ครับ
ก็จะเล่นไม่กระตุก
หลายคนอาจจะบอกคอมมึงกากเองเออใช่ของกูกากเออ
ก็จริง อ่า แต่แต่เล่น Minecraft ได้นี่ก็ก็ดีแล้วนะ
ก็เป็นบุญหัวแล้วครับ
ยิงไม่นิ่งเลยเว้ย ไม่ได้เล่นนาน
อุ้ยเชี่ย
โดนอะไรอ่ะ
ยอมรับนะครับว่าเกมนี้เอ๊ะมันอาจจะไม่เต้สมจริงทั่วไปแต่ผมชอบนะเวลาโดนเราโดนยิงเนี่ย ศพมันปลิวเนี่ย
ต้องละครับ
รู้สึกว่ามันปลิวสะใจดีนะสำหรับผม
ใช่ฮะ แล้วคุณกายไปไหนเนี่ยไม่เจอกับคุณกายเลย
ครับแล้วเราก็จะมาดูเขาคุยกันนะแคนไอเพ โอ้ มาคุยอะไรกันฟูจะด่าว่าฟักเหรอครับ
<laughs> แล้วคุณกายหาย
ครับ
ไปไหนฮะ
เปียง
โอ้นี่ไม่ใช่อ๋อโอ้นี่ไง
เกมนี้เริ่มมาก็จะมีปืนให้สามปืนนะครับ
ใช่ครับมีปืนสไน
ครับก็คุณเอ็มกดโชว์ให้หน่อยครับว่าเปลี่ยนปืนยังไง
ช็อตกันแล้วก็ ไรเฟิล โอเคเปลี่ยนปืนนี่กดตรงตัว เออเขาเรียกว่าตัวอะไรนะครับ
ตัวอะไรล่ะผมยิงอยู่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยลองมองไงเออแชทที่พิมพ์ไปนะฮะเออคงเห็นยาก ยังไงดีล่ะ
ก็ตัวสระ สระไอเหรออือฮะสระไอไม้ม้วนเนี่ยอือฮะ
ใช่ฮะตรงตัวสระไอไม้ม้วนนะฮะพอกดปุ๊บมันจะมีให้เลือกสามปืน
ครับ
หนึ่งสองสามอยากกดตรงไหนก็
เริ่มเกมมาก็จะมีให้เลือกเกมนี้ไม่ต้องเติมแคสไม่ต้องคีย์อะไรเลยนะ
ไม่ต้องครับ
เป็นเกมเล่นฟรีนะครับ
แล้วเกิดอยากเปลี่ยนทีมเป็นทีม กดอีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายฮะตัวมอม้านะฮะ
โอเค
โอ้ย กดดูแม็กก็ตัว เอ็ม นะครับ
ครับซึ่งตอนนี้กระตุกมากครับนะ
ทำใจครับ
คุณเอ็มอาจจะไม่กระตุกนะครับแต่สำหรับผมนี่มัน
ไม่ตุกอะลื่นหัวแตกเลย
นะครับ คุณเอ็มโชว์โชว์ basic นะครับ
อย่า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 ผมไม่ได้กลับมาเล่นเกมนี้นานแล้ว ผมกาก เอ้าแม็กหมด ไม่ได้กลับมาเล่นตั้งนาน
แต่ก่อนนี้พวกผมเล่นกันทุกวันนะยอมรับว่าเล่นกันจนเทพเลยนะครับ
โอ้นั่นไง
พวกผมห่างจากเกมนี้มาเป็นเกือบสองอาทิตย์แล้วนะ
โอ้โห
โอเค
นานอะ ใครมันมาพังธงประเทศไทยวะ
ไอเคียเนี่ยแหละ
เดี๋ยวโดน
ไอเคีย อี เอฟ เนี่ยกูเห็นบ่อย
วางอยู่ดีๆมามายิงซะงั้นน่ะ
ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองมันวางธงประเทศมันกันครับเราจะทุบแม่งนะฮะ
เขาเรียกว่าระเบิดยัด ไหนวะคุณกาย นี่ไง อ่ะอันนี้ไว้ทำอะไร
เคียจะตามหาพ่อเธอหรือ
เอ้าตามเอาอันนี้มาฟาดหัวมึง
ตามมาหาพ่อเธอหรือ
เฉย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 ๆ อยู่เฉยเฉย
อย่าครับ
อยากฟาดอะ
คุณเอ็มครับถ้าเกิดผมโดนนี้ผมจะโทษคุณนะ
ผิดเลยผิดเลยครับ
<laughs> วิ
เอ้ยซ้าย อย่ามาแย่งนะอ้าว
เฮ้
เนี่ยคุณกายคิว
โอ้โดนละอ๋อเลื่อนรถ้
โอ โดนโดนโดน
เดิน เดินออกนอกเขตนะครับ
เอาจริงด้วย แล้วทำไมไม่บอกกูล่ะครับ
โอ้เต็มเต็มหัวครับ คุณกายกลับฐาน
เห็นละเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็
โอ้
อ่ะต้องมาลองเล่นกันเองนะจะถึงรู้ว่ามันจะสนุกหรือเปล่า
headshot
อือฮึ
ใช่ครับแล้วแต่คนจะชอบนะฮะ
ครับซึ่งผมก็มันก็เกมนี้ผมไม่ได้เน้นจริงเดียวนะผมชอบเดินแบบเออดูมันทำอะไรกันมั่ง
มันไม่ได้มี map แค่ map เดียวนะฮะจะมีเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟแล้วแต่ห้องว่าจะตั้งเซิร์ฟเป็นยังไงนะฮะเอ้ยแล้วแต่เซิร์ฟว่าจะตั้ง
เอส
map เป็นยังไง
ครับ ส่วนใหญ่ที่จะเห็นพวกผมอยู่ก็อโลฮาอะไรนะยี่สิบเอ็ดทับเจ็ดป่ะปิงปองเนี่ย
ใช่ครับ
ปิงพิงพอยต์เออแต่พวกผมเรียกปิงปองนะโอ้โห
พอยพิงพอย ไม่ได้มานานคิวไปแล้ว เราไม่ได้มาตีปิงปองกันนะฮะ นี่
ครับ
นี่ โอ้
คุณกายโดน
headshot
subscribe
คุณกายอยู่ไหนอะ โดนสโอ้ยมีคนทำหน้ามาริโอ
นะครับ
หรือมาริโอมอลเลอร์
โอ้โห
สวยจัง
คุณรู้ไหมครับ มันต้องสวยอย่างนี้เราล้อเล่นครับเราไปกันเถอะ
เอาเหรอ
<laughs> เจ้าของเขามาแล้ว น่าจะใช่นะ
ขนาด โอ้ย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 
ปามาหาพ่อเธอหรือ
ปาไปพ่อก็ไม่ตายครับผมจะตายครับ
โง่ครับ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวสักพักเราจะลองเปลี่ยนด่านให้นะครับเผื่อท่านผู้ชมจะเบื่อด่านนี้กันนะฮะ
ใช่ เพราะว่าด่านนี้เราเล่นกันบ่อยมาก เอ้ยเฮ้ยนั่นไง รู้สึกฝั่งฝั่งนู้นจะก่อปราสาทปราสาทกันนะครับ ทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว
โอ้โหโอ้โหตายแล้วเกิดทันทีเลยอ่ะ
ไม่ให้หายใจเลยเหรอ
ครับก็จะสังเกตได้ว่าผมฆ่าได้แค่สองคิวเองเพราะว่า ไม่ได้เล่นนานจริงแล้วตัดผม
อย่าขวางดิวะ
ซึ่งด่านเนี้ยมันเป็นอะไรที่ผมไม่ถนัดเลยนะ
โอ้ลวง
พวกผมไม่ใช่แนวสไน
ใช่ฮะผมไรเฟิลนะฮะแต่แต่ตอนนี้มาเปลี่ยนเล่น
ผม
snipe บ้าง
ปกติผมอาจจะเป็นคนชอบหลอยหลอยอยู่แล้วแอบไปหลอยในฐานเงี้ย แอบ อย่างผมเคยเล่นกับเอ็มเนี่ยผมไปหลอยอยู่ในฐานมันเนี่ยมัน นะฮะมันยังไม่รู้
ผมไม่รู้เรื่องนะฮะแม่งมาหลอยอยู่ข้างหลัง ยิงมาหลายหนแล้วแต่ไม่รู้เรื่อง
นะครับ ก็ลองให้จบทีมเขียวชนะก่อนนะครับถ้าเกิดด่านมันไม่เปลี่ยนจริงๆเนี่ย อ่ะเดี๋ยวก็เปลี่ยนด่านให้นะ
เดี๋ยวจะไปหากัน โอ้ ซ้ายซ้าย ไม่ เล็งยากมากฮะเกมนี้
And yes sir
นั่นไง สงสัยต้องเล่นไรเฟิลแล้วนะครับ อ้าว คุณกาย
ครับ
หมอบทำไมครับ โอ้ ระเบิดทางเลย
บูม headshot โอ้ไม่โดนนะครับ
ไปอ้อมไปหาทีมมันกันไหม
ไม่ work ครับ
รู้สึกว่าทีมเขียวเราจะเน้นเก็บ unit นะครับ ส่วนทีมนู้นจะเน้น kill ทีมเราก็เน้นนะเนี่ย
นะ โอ้เต็มเต็มครับออกทะเลกว้างใหญ่
แล้วออกไปทำอะไรครับ
นี่นี่มันเป็นทะเลสีเลือดหรือยังไง
ทะเลแดง
ฝนตกลงมากลางทะเลใจ
เฮ้ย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 ซ้าย เอ้ย ขวาสิ โอ้ เยอะมาก
นะ
unit ก็เหลืออีกอันนึงนะฮะ มารอลุ้นกันว่าด่านด่านจะเปลี่ยนเปล่า ใช่ไหม อีกอันนึง
โอเคครับ
คุณไก่ไปหยิบมา
ก็จะเห็นกันบ่อยๆนะครับว่าคุณกายเนี่ยโดนคิวบ่อยมาก
ตอนนี้เขาเป็นไก่ ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเปิดสกายจะเป็นไก่นะฮะ เฮ้ย
ครับบอกตรงว่าด่านเนี้ยผมยอมรับว่าผมเป็นไก่ด่านอื่นเนี่ยไม่ไก่แน่
น่า แน่นอน
ด่านเนี้ยมันไม่ถนัดเอาซะเลยนะแล้วตัวเธอ
เราอยากจะอ่ะฮะ ใครคิว โอ้โห ฝั่งมันเยอะมาก อยากเล่นด่านแบบธรรมชาติเนี่ย
ครับก็อาจจะแบ่งเป็นปักปาหลายปาร์คหน่อยนะครับโอเค
โอเค
โอ้ยกำลังมัวขอบล็อกเล่นนะ
โอ้โห โดนไปหลายนัดแล้ว ไม่รู้จักตายเว้ย เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย มันเข้ามั่งไหมเนี่ย ขวา เอ้าแม็กหมด โอ้
โอเคครับ
ไม่เปลี่ยนครับ
น่าจะไม่เปลี่ยนนะลองดูกัน
ไม่เปลี่ยน
ครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็จะมาพบอีกทีเมื่อเปลี่ยนด่านแล้วก็จะไปอยู่ที่ปาร์คที่สองกันเลยนะครับ
ใช่ครับ โอเค บ๊ายบาย